เอาแล้วบอก เดี๋ยวถามตรงนั้นหมด
จริงไหมคะที่ว่าพอพระพุทธศาสนาสิ้นสุดลงจะต่อด้วยยุคพระศรีอานตามที่
อ๋อครับ เข้าใจ มันเหมือนจะไกลไปหน่อยนะ
ค่ะ
นี่เอาแค่ 5,000 5,000 นี่ก็ไกลนี่ 5,000 นี่เพิ่งเขาครึ่งกึ่งพุทธกาลใช่ไหม
ค่ะ
อีกไกลเลยขนาดนั้นไม่รู้ไปเกิดที่ไหนแล้วเราเอาถอยกลับมาก่อนใน 5,000 ปีเนี่ยพศสัก 3,000 ฝ่า 4,000 คนจะอายุสั้นก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยคนที่เขาให้แค่ไม่เกิน65นะ
ค่ะ
ถ้า65ในโชคดีแล้ว แต่ก็ไปอีกพิจารณาเฮ้ยยิ่ง65เลยไป70อ่ะแก่แล้วมีบุญนะจริงไม่จริงไปพิจารณาที่ผมเคยออกเทปไปแล้วบางคนทุกข์ <laughs> สารพัดเอามาคุยเรื่องเราพศ 4,000 เนี่ย อายุคน สัก 30-40 แก่ตายแล้วนะ
อืม ลดลง
ลดลงไอ้นั่นไม่ว่านั่นคือปกติธรรมชาติ ที่เราเข้าใจธรรมชาติ ทีนี้มาคุยเรื่องศีลธรรม ชีวิตครอบครัว เด็กอายุ12 13แต่งงานกันแล้วนะ เดี๋ยวนี้ทำไมต้องดูอะไรเขาแปลกใจตรงนี้เอาตรงนี้แก้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนี้เหลียวกลับไปดูไปถามเขาก็ได้ถ้าตัวเองไม่มีลูกเต้าเรากอนะ
อืม
เด็กอายุ8 ขวบ 7 ขวบมีเมนแล้วครับ
อืม
เคยเห็นไหม
ค่ะ
มีแล้ว คือมีปั๊บเนี่ยคือไข่มันสุกพร้อมจะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ทองแล้วอายุสั้นลงสั้นลง
อืม
น่าเหตุปัจจัยคืออยู่ที่คุณธรรมทั้งหมด มาจากอาหาร อาหารที่เรากินเข้าไปที่ไปสร้างไอ้ธาตุน้ำดินลมไฟที่ไปผัสสะนี่แหละ ก็สร้างให้เกิดฮอร์โมนนี่แหละฮอร์โมนตรงนี้แหละเนี่ยคือการผัสสะผัสสะแล้วมาดินน้ำไฟลมแล้วมาเกิดแล้วเราก็เติมดินน้ำไฟลมเข้าไปเนี่ยมันมีฮอร์โมน
อืม
มีฮอร์โมนที่เขาเรียกหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรปนอยู่เนี่ยก็ทำให้คนสมบูรณ์มากขึ้นไอ้สมบูรณ์มากขึ้นแต่เราลืมนึกไปว่าไอ้ที่ไหนเนี่ยมันจะเดินสูงสุด มันเสื่อมไว
อืม
มันเหมือนรากแก้วมันยังไม่เกิดพอรากแก้วมันยังไม่เกิดปั๊บมันไม่มีรากแก้ว <laughs> เป็นต้นไม้มันล่มง่ายเหมือนกันชีวิตคนอะไรอีกหน่อยพอมันปั๊บ11
โต อืม
12มีครอบครัวยังไม่ค่อยรู้อะไรเลย นี่คือความธรรมชาติเหมือนกันนะทีนี้ไม่ธรรมชาติคนศีลธรรมมันหนัก ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ อนาคตปี 4,000 จะเห็นชัด พ่อแม่ เสพกามกับลูกพี่น้องเสพกามกันหมดศีลธรรมไม่มีแล้ว แล้วขัดใจกันก็ฆ่าตายพี่น้องฆ่าตายนี่เอาใกล้ตัวนะไกลตัวหนักกว่านี้อีกนี่เอาใกล้ๆ ขนาดเดี๋ยวนี้ยังมีนะยังมีลำลายเลยนะเฮ้ยพ่อข่มขืนลูก
อืม
ลูกเนี่ยมันมาลำลายลำลายมาเห็นเงาแล้ว ว่าในอนาคตมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ปั๊บคนที่มีศีลธรรมไปอยู่ในถ้ำ หนีไม่เอาแล้ว เฮ้ยพ่อแม่คือมีอารมณ์ปั๊บคือไปบวชคือมันอาจจะศาสนาไม่มีแล้วอาจจะผ้าเหลืองติดหูให้หูอย่างพระพุทธเจ้าในพุทธกาลบอกอนาคตเป็นอย่างนั้นไม่มีการบวชพระแต่เอาผ้าเหลืองมาผูกคอผูกเอวผูกอะไรรู้ว่าฉันถือศีล เป็นสัญลักษณ์แค่นั้นเอง แล้วในขณะนั้นพระเจ้าก็ยังได้คนถ้าจะทำบุญนะทำบุญกับคนที่มีผ้าเหลืองห้อยหู ติดติ่งหูหรือคาดเอวไว้ก็ได้บุญแล้วเพราะพวกนี้เขาสันโดษเขาไปอยู่ตามถ้ำอยู่โน่นนี่เขาไม่ทำกินเขาปฏิบัติภาวนาอย่างเดียว เนี่ยมันคือพวกนั้นแหละวันหนึ่งแล้วเขาจะเดินขึ้นมาเขาอยู่ในศีลธรรมเขาแล้วก็รออายุวันดับไขไป นี่แต่พอพูดไอ้ส่วนไม่เจริญแล้ววันหนึ่งปั๊บเนี่ยโทสะก็เกิดแล้วฆ่ากันตาย ฆ่าตายไว้คนตายก็ตายหมดไอ้ที่ไม่ตายก็ไปอยู่ถ้ำ ไปอยู่ถ้ำคือปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาก็ทำให้จิตใจสบายเมื่อจิตใจสบายปั๊บก็กินอาหารธรรมชาติ อาหารธรรมชาติก็ร่างกายก็เริ่มโตขึ้นมา โตแล้วก็สมบูรณ์ตามธรรมชาติไม่ได้ฝืนไม่ได้บังคับธรรมชาติก็โตขึ้นมานั่นแหละจะเกิดใหม่เลยพศ 5000 ไปแล้ว
อืม
พระศรีอริยะเมตไตรตอนนั้นจะมีคนมาบังเกิดขึ้น และนั่นเป็นโลกที่เราว่าคนตายทั้งหมดไม่ใช่ คนที่มีศีลธรรมอยู่ในถ้ำแล้วไปกินอาหารที่ปกติที่ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น
กลับมาใหม่
กลับมาใหม่ นั่นแหละแล้วก็โตขึ้นนี่โตโดยศีลธรรมโดยไม่ เอาธรรมชาติเป็นที่เรียนรู้ ที่ว่า ธรรมะไม่ใช่ธรรมชาติคือเรียนรู้ธรรมชาติอ๋อธรรมชาติมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปพอเรียนรู้กับธรรมชาติปั๊บถึงเริ่มเข้าใจว่าดินน้ำไฟลมมันคืออะไรแล้วก็มีผู้รู้ธรรมที่ฉลาดมาสั่งสมก็มาคุยเรื่องธรรมเรื่องอรรถเรื่องธรรมวันหนึ่งก็มีผู้มีบุญมาอุบัติเกิดเป็นพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่า
เปลี่ยนแปลง พระศรีอาน
พระศรีอริยะเมตไตรหรือพระศรีอานั่นแหละเนี่ยเป็นพระสอนที่เกิดมา
พูดง่ายๆว่ามันก็เหมือนเวียนกลับไปกับวัฏจักร
วัฏจักร เนี่ยอย่างเงี้ยมันคือเหตุผลไง
ค่ะ
มันไปรอไอ้โลกโล่งแล้วมันล่มยังไงก็สงสัยว่าเฮ้ย5,000แล้วมันจะล่มยังไง
ค่ะ
ล่มอย่างที่ผมบอกนี่แหละนี่พระไตรปิฎกคือว่าไว้อย่างนี้
มันไม่ได้มีการล้างโลกอย่างที่เข้าใจอืม
ไม่มีแต่ว่าเนี่ยคือศาสนามันจะดับไปก็บอกมันดับ 5,000 ดับจริงแต่ไม่ได้ดับที่พุทธที่ประเทศไทย
ค่ะ
มันไปดับที่ไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่ ส่วนไหนซีกไหนของโลก แต่สุดท้ายเนี่ยมันคนที่มีศีลธรรมก็บอกแล้วว่ามันจะเกิดเขาเรียกกลียุคไงเขาเรียกยุคอะไรกลียุคอะไร
ที่ว่าต่อไปคนที่มีศีลธรรมจะอยู่ไม่ได้
ใช่ก็หนีไปอยู่ในถ้ำ
ที่มีการฆ่ากันตายหมดอืม
ใช่ไอ้คนที่ว่าหมายถึงว่าที่กิเลสหนาๆก็อยู่กันคือที่รับได้ที่มันรู้สึกสะใจคนในอนาคตถ้ายิ่งทำความชั่วนะมันกลายขาวเป็นดำไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ต้องไปเกิดอย่างนั้นอีก อืม
คือคนที่เขาทำความชั่วนะเขาเข้าใจมันคือความสุข
ค่ะ อ๋อ
ท่านเชื่อไหมศาสนาเดี๋ยวนี้นะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะ
อืม
ในคำสอนของพระพุทธเจ้าของเขานะศาสดาเขานะ ฆ่าคนเนี่ยเป็นบุญนะ ท่านไปศึกษาให้ลึกซึ้งนะ
อืม
มีนะแกล้งคนอะไรเนี่ยหลายเรื่อง
อืม
ผมไม่ยก
เป็นลัทธิไปแล้วหรืองั้นอาจารย์
ใช่แล้วก็ว่าเขาไม่ได้เพราะศาสนาเขาอย่างนั้น
อืม อืม
จริงๆ
ค่ะ
เขาฆ่างั้นแล้วเขาได้บุญจริงๆนะ
อืม
แต่ไอศาสนาเรามันมาอย่างนี้
ศาสนาเราไม่ได้
ก็คืออย่างนี้ นี้ผมคุยลึกไม่ได้เดี๋ยวไอ้ทิฏฐินั่นคือเปลี่ยนแปลง
เลยอ่า อืมอืม
มันเปลี่ยนแปลงความคิดเอ้ยมันมีเดี๋ยวกลับกลายไปเนี่ยวิจิกิจฉาได้สงสัยศรัทธาเลยหายไปด้วย
ไปใหญ่ อืม
เอาพื้นที่ไอ้ผมศึกษามา พอสมควรแต่ผมว่าเอาเหตุเป็นผล เพราะวิปัสสนาคือเรื่องของเหตุและผล
ใช่
แต่ว่าสุดท้ายต้องให้ลึกไปกว่านั้นเหตุเหตุเดียวผลเป็นร้อย
ค่ะ
บางทีผลผลเดียวนะเหตุเป็นร้อยเหมือนกัน
อืม
นี่เราอย่าไปเข้าใจเหตุอย่างนี้ผลต้องอย่างนี้อย่างที่เราคิดไอ้ตรงเนี้ยคือ ตัวกรรมตัวทุกข์เลยที่ท่านเข้าใจว่าท่านตั้งขึ้นมาอย่างเหตุอย่างนี้ผลต้องเป็นอย่างนี้ ผลอย่างนี้เหตุต้องอย่างนี้ท่านตั้งไว้ในทิฏฐิของท่าน เหมือนกับ4 บวก 4ท่านเข้าใจว่า4 บวก 4ต้องเป็น
อืม
8ท่านลืมไปว่า5 บวก 3ก็เป็น 8 9 ลบ
ค่ะ
1ก็เป็น 8ทิฏฐิคนเรามันต่างกันท่านอย่าเอาทิฏฐิของท่านเป็นที่ตั้ง
อืม อืม
แล้วใครผิดไปจากทิฏฐิของท่าน
ไม่ใช่
ท่านก็เป็นทุกข์ก็เป็นร้อนรนว่าเขาไม่ถูกมันมองคนละมุม เลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันเรามองต่างมุมเท่านั้นฉะนั้นฟังไว้ก่อนแล้วค่อยๆพิจารณาไปนี่แหละคือมันเรื่องของทิฏฐิที่เขาเรียกมันผุดขึ้นมาเขาเรียกอวิชชาตัณหาอุปาทานมันผุดขึ้นมาจากภวังคจิตผุดขึ้นมาอย่างไม่รู้จบ ทั้งในชาตินี้และอดีตชาติฉะนั้นเราต้องแก้ไขแก้ตรงนี้อย่าหูเบาตาเบาพิจารณาซะก่อนหาเหตุหาผล อนุโลมปริโลมทวนขึ้นทวนลงพิจารณาให้ถ่องแท้แล้วว่าใช่ไม่ใช่ใช่ยังไงไม่ใช่ยังไงมันมียังไงไม่มียังไงเนี่ยคือข้อคิดสะกิดใจของพุทธศาสนาในประเทศไทย พอสมควรนะครับ
10 นาที
ครับโอเคสวัสดีครับ